ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้ ก็เหมือนเดิมครับผมออกมาตามผึ้งนะครับ เมื่อกี้ขับรถมานะครับผม มีผึ้งบินเข้านะครับผม นี่ครับสองรังซ้อนกันเลยนะครับผม ตรงนี้รังหนึ่งนะครับแล้วก็ ตรงนี้รังหนึ่งนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ครับผม อาจจะไม่ชัดนะครับ นี่ครับช่วงนี้นะครับ สองรังครับดูอีกรังหนึ่งครับผม ก็ขับรถไปก็มองดูตัวไปเรื่อยนะครับผม ก็พอดี ตรงนี้นะครับ เห็นตัวนะครับเนี่ยครับอีกรังหนึ่งนะครับผม ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ ตรงนี้รังหนึ่งแล้วก็ตรงนี้รังหนึ่งนะครับ ก็ รังไม่ใหญ่มากนะครับผม เป็นรังเล็กๆนะครับ ก็อย่างนี้ผมจะปล่อยก่อนนะครับ ช่วงนี้น้ำไม่เยอะด้วยนะครับผม ต้องดูด้วยนะครับว่าคุ้มไหมนะครับ สองรังนี้ไม่คุ้มนะครับ ผมก็เลยจะปล่อยไว้ก่อนนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวลุยไปที่อื่นต่อนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับผมก็มาอีกจุดหนึ่งนะครับผม นี่ครับ ไม่มีตัวนะครับ แต่ผมเห็นร่องรอยนะครับผม ตัวน่าจะหมดแล้วนะครับผมไม่ออกมาแล้วนะครับ ก็นี่ครับ ร่องรอยว่ามีผึ้งนะครับผม นะครับ เป็น แมงมุมนะครับ จับตัวผึ้งไว้นะครับผมนะครับ ก็เนี่ยครับผมมาเห็นตรงนี้นะครับ ก็แสดงว่ามีผึ้งนะครับผม นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะนะครับ ไปเดินดู แถว คอนเก่านะครับ จะมีป่าแถวๆนี้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเดินดูตามคอนเก่านะครับ อาจจะอยู่แถวๆนั้นนะครับผม โอเคครับ ไปครับผม ครับผม นี่ครับป่าตรงนี้นะครับ ก็เคยมีทุกปีนะครับ เดี๋ยวผมจะสำรวจตรงนี้ก่อนนะครับว่า จะอยู่นี่ไหมนะครับ ก็ยังมีด้านหลังนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับผม ก็ปีนี้ก็ตีไปแล้วรังหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะดูให้หมดเลยนะครับ โอเคครับเข้าไปดูกันครับผม ตอนนี้นะครับ ผมก็เข้ามาเดินดูในป่านะครับผม เนี่ยครับ เจอครับผม นี่ครับ ก็ น่าจะมีรังแล้วนะครับผม แต่ว่านะครับผมจะปล่อยนะครับผมอย่างนี้ไม่คุ้มนะครับผม ถ้าเป็น ช่วงมีน้ำนะครับผมจะขึ้นนะครับผม พอดีช่วงนี้นะครับ น้ำก็ไม่ค่อยจะมีด้วยนะครับผม ค่อนข้างจะรกเลยนะครับ อยู่ยอดสุดเลยนะครับผม ขึ้นยากนะครับผม อย่างนี้ไม่คุ้มนะครับ ก็ อย่างน้อยๆนะครับ ต้องได้น้ำสักขวดนะครับผม ถึงจะคุ้มนะครับ นะครับ น้ำไม่ขึ้นเลยนะครับ นะครับรกสุดๆเลยครับผม โอเคครับผมปล่อยไว้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมคลิปนะครับผม แล้วค่อยเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ